ไม่รู้ว่าขึ้นไปทางไหนนะครับ แต่ผมว่าทางนี้แหละทุกคน ทางขึ้นถ้ำเราเดินขึ้นไปทางด้านนี้กัน ไปทุกคนไป นี่ อย่ามาหากัดกันเด้อ เราต้องเดินขึ้นบันไดไปตรงนี้นะครับ นี่ทุกคน นู่นผมเห็นธงอยู่ตรงนู้นนะ ตรงนู้นนะครับธง ธงบันได อาจารย์ขอเที่ยวถ้ำหน่อยนะครับผม อ่า ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ ครับ ครับผม อะไรนะครับพระอาจารย์ ครับผม พระอาจารย์บอกว่ามีน้ำไหลภายในถ้ำนะทุกคน บรรยากาศดีทุกคน เดี๋ยว ไป เราถึงปากถ้ำแล้วทุกคนเหนื่อยพอสมควรนะ พระอาจารย์ว่ามีไฟอยู่เสา เปิดไฟ มีไฟด้วยนะครับทุกคน นี่อยู่ตรงเสาตรงนี้นะครับตรงพระพุทธรูป พระอาจารย์บอกเปิดไฟตรงเสานี้ เดี๋ยวผมเอาไฟอีกก่อนไม่แน่ใจ เดี๋ยวเตรียมไฟก่อนนะท่านผู้ชม กิ้งกือ นี่ระวังลื่นนะครับตรงทางเข้าถ้ำเนี่ย ไป พร้อมเราไปชมพร้อมกันเลยทุกคน ตื่นเต้น ตื่นเต้นจังเมื่อพระอาจารย์บอกว่าข้างในนี้ธารน้ำไหล นี่ อืม อย่างกับเมืองบาดาลนะทุกคน นี่ ท่านปู่ฤาษีหรือท่านปู่พญานาคกันเนาะ ทำไมมี เหมือนพญานาคกัน วิทุกคนดูนู่นมีน้ำจริงๆครับผม วิ เออ ดูสิ ทำเป็นเล่นไป มีไฟ สะดวกดีนะครับมีแสงสว่างเพียงพอนะทุกคน แต่ว่า มันอยู่ในกล้องกลัวผมกลัวไม่เห็น เลย ต้องเปิดไฟฉายช่วยนะครับ นี่ มีค้างคาวด้วยตัวใหญ่นะครับ นั่นแหละ ว้าว ตรงธารน้ำไหลนั้นสวยจริงครับ นี่ อย่างกับถ้ำโพธิสัตว์เอ่อ เมืองเลยอ่ะทุกคนหนองหินอ่ะอันนั้นจะไหลลงบันไดนะครับน้ำอ่ะ แต่อันนี้ไหล ลง ธารน้ำในถ้ำเลยเป็นลำธารเลย เดี๋ยว อดใจไม่ไหวละไปชม ลำธารกันดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาดูรอบนอกทีหลัง นี่ นี่สวยจริง แต่ว่า ไม่เห็นมี รถนักท่องเที่ยวนะครับ แต่ว่ามันอยู่ตำบลบ้านมุ้งบ้านมุงอ่ะทุกคนไม่ไกลนะครับ ขี่มาแป๊บเดียว อยู่ไม่ไกลจากบ้านมุ้ง เนินมะปรางนะครับทุกคน เดี๋ยวไปชมข้างบนกันข้างบนตรงธารน้ำนะครับ ไปท่านผู้ชม มันอันซีนจริงๆ เที่ยวหน้าฝนนี้มันก็ดีอีกอย่างนะครับทุกคน มัน มันดีไปอีกแบบว่าเนี่ยถ้าถ้าเรามาหน้าแล้งเราจะไม่ได้เห็น ถ้ำสวยๆแบบนี้นะครับที่มีน้ำอีกอย่างตรงนั้นข้ามนะครับตรงไหนที่เป็นถ้ำน้ำเรา เราไม่สามารถที่เข้าจะ เข้าไปชมได้นะครับ น้ำท่วม นี่เห็นสายยางด้วย ไม่น่าใช่น้ำจากสายยางนะครับจะไหลแรงขนาดนี้ทุก อุ้ย แนะนำให้ท่านผู้ชมมาเที่ยวนะครับสถานที่เที่ยวอีกหนึ่งถ้ำนะครับ ตอนนี้ หน้าฝนน่าจะมี น้ำไหลตลอดอยู่นะครับ ตรงนี้เย็น อันนี้จะเป็นฐานพระพุทธรูปนะครับอ๋อ ตรงนี้คือ สายยางนี้ รับน้ำจากด้านบนไปไว้ใช้นะครับ พระพุทธรูป ถ้ำไม่ได้ใหญ่มากนะท่านผู้ชม ถ้ำไม่ใหญ่มาก แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับกับความสวย อันนั้นจะเป็นทางที่เรามานะครับทุกคนตรงไฟนู้นนะครับ เดี๋ยวเดินขึ้นไปมาชมตรงนี้ เห็นแต่รอยไม่รู้ ขึ้นไป อืม อืม ข้างบนครับทุกคน อืม เข้าไปไม่ได้ <laughs> มันช่องแคบมาก มันต้องคลานจริงๆอ่ะ ถึงจะเข้าไปได้ เดี๋ยวมาดูฝั่งด้านนี้กัน อ๋อมีทางทางขึ้นมาอยู่ แล้วเราก็ปีนมาซะดิบดี อันนี้น่าจะเป็นรอย รอยพระพุทธบาท อ๋อ ตรงนี้จะเป็น น่าจะเป็นที่จำวัดวิปัสสนา ของพระท่านนะครับทุกคนนี่ ตรงนู้นก็มีไฟฟ้าอยู่ แต่ ไม่ได้เปิดไม่ติดนะครับ ทางนั้นน่าจะเป็นทางน้ำไหลลงหรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปดูตรงนี้นะ มันมีเกล็ดเพชรด้วยส่องขึ้นไปอ่ะ เห็นอยู่ เนี่ยทางแต่ทางมันเล็ก เดี๋ยว ไปพบกันด้านบนนะครับผม หลังจากที่ขึ้นมาตรงรูนั้นนะครับ นี่ตรงรูนี้ มีหลอดไฟ นี่ข้างบนก็เป็นแบบนี้ทุกคน มีไฟอยู่ แต่ว่าสว่างนิดเดียวนี่ สว่างนิดเดียวนะครับ ส่วนทางด้านนู้นจะเป็น ที่ลงไปอีก แต่ว่ามันชัน น่าจะลงไม่ได้ละ มีตกใจหมด เคลียร์ไม้ ไปลึก โอเค ไปกลับกันทุกคนกลับด้านล่างกัน และนี่ก็คือภายในถ้ำนะทุกคน